สวัสดีครับ วันนี้จะมาพารีวิวดูอาหารสุขภาพนะครับ เป็นสลัดผักนะครับ เมื่อกี้ก็เลยใส่น้ำสลัดไปเรียบร้อยแล้วก่อนนะครับ ก่อนที่จะบันทึกวิดีโอนะครับ ถ้าเป็นผลนี่ฮะผลไม้สดแล้ว กินอย่างนี้ก็ได้คู่กันก่อนก็ได้ครับ มีข้าวโพดถั่วแดง ดีอยู่นะฮะ ใส่รวมกันไปก่อน มีนี่นะครับ มะเขือเทศนะครับ กล่องเดียวอยู่เลยนะฮะ กล่องเดียวอยู่ จะให้กล้องอย่างนี้นะ กล้องถ่ายต่ำนะ อาจจะไม่ชัดขออภัยนะครับย้อนแสงหน่อย บางคนจะคนให้เข้ากันก่อนนะ คนน้ำสลัดให้เข้ากับผัก บางคนก็ไม่ได้คนนะ ที่เขาบอกเกิดเป็นคนคนให้ทั่วนะ ปากไม่ล้นก้นไม่รั่วชั่วไม่เอาเมาไม่มีนี่แหละคนนะ คนนะ มีแอปเปิ้ลนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผักกาดไหมครับ ผักกาด รสชาติดีมากครับ ชัดไหมฮะ นะมีเผือกเลยนะ เผือก นายก็จะรีวิวอาหารมาสู่ทุกท่านนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ มหากรุง CHANNEL นะครับ สมัยนี้ก็สร้างรายได้กันได้อย่างนี้นะ <laughs> ก็ทุกคนจะมีสื่อประจำตัวนะ ช่วงนี้ก็จะมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คติต่างๆ มีธรรมะก็มีนะครับ รวมเรื่อง แล้วก็การเป็นไปของชีวิต มีคติธรรม บางทีผมก็พูดคติธรรมไปด้วยนะฮะ ฝากกดติดตามช่องเลยนะครับ มหากรุง CHANNEL นะฮะ ต่อไปก็จะรีวิวการ มีไอ้นี่ด้วยนะฮะ มีมันแก้ว กินแล้วรู้เลยมันแก้ว บางคนก็ จะไม่แยกกันกินนะ กินรวมกันเลยนะ อย่างนี้ครับ ถ้าบอกกินเพื่อสุขภาพ กินอย่างนี้ ไม่ค่อยมีไขมันนะเขาบอก ผมใช้คำว่ากินนะ เป็นภาษาไทยแท้ๆคำว่ากิน ซึ่งไม่ใช่คำหยาบอะไรนะ น้ำจิ้มอร่อยมากครับ น้ำสลัด รสชาติดีเลยครับ จะมีอย่างถั่วแดงมีกล้วยอยู่นะครับ กล้วยครับนี่กล้วย น่าจะเป็นกล้วยดิบต้มนะครับ ข้าวโพด แล้วก็ มีข้าวเดือยลูกเดือยนะครับ กินไปกินมาก็จะหมดแล้วนะครับ ก็ได้อิ่มนะ อันนี้นะครับถ้า น้ำสลัดอยู่ในผักอย่างเงี้ยกินจะรสชาติมากเลยนะฮะ เคยเห็นมีบางช่องเหมือนกันนะ ที่เขา กินอาหารแล้วก็รีวิวนะ ผมก็ลองทำตามบ้างนะครับ <laughs> บางคนบอกเรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องกายเรื่องตายเรื่องกลางเรื่องติดตารางเรื่องเล็กฮะ คนเรานี่นะ หากินกับ นี่นะฮะ ร่างกายของคนเนี่ยฮะ รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยหากินกับปากคนนะทำอาหารอร่อยอีกคน ก็รวยได้นะ ทำอาหารอร่อยอร่อย ควรจะต้องมี อันนี้แหละครับถึงจะดีครับ ทิชชู่ครับ รีวิวครับ แซ่บนะฮะ ยังสดๆไม่เสียนะแต่ทิ้งไว้สักวันน่าจะเสียอยู่ จะไม่กิน ยังสดครับ น่าจะเป็นผักออร์แกนิกด้วยนะ ผักออร์แกนิก แต่ว่าปลอดสารพิษครับ เป็นที่นิยมนะทุกวันนี้ กับอาหารอินทรีย์ ผลไม้อินทรีย์นะปลอดสารพิษ จะให้ละเอียดนะครับ เริ่มหมดแล้ว รสชาติดีครับ ฝากกดติดตามช่องนะครับขอบคุณนะครับหมดแล้วกินไปกินมาก็หมดเหมือนกัน สวัสดีครับ